เสมอไป และเขาได้ทำเช่นนั้นเสมอนะครับ พระคัมภีร์เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าจดจำเกี่ยวกับกษัตริย์ดาวิด ยักษ์ กองทัพ กษัตริย์ และก็อาณาจักรต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่มักปรากฏในภาพยนตร์ แต่พระคัมภีร์ยังบันทึกถึงการแสดงความเมตตาอันน่าประทับใจที่มีต่อผู้ที่ขัดสน นั่นคือเรื่องราวของคนที่ยื่นมือออกไปช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ หลังจากที่ฉากอลังการและตื่นตาตื่นใจทั้งหมดได้จางหายไป เป็นไปได้ว่าความเมตตาเช่นที่ดาวิดมอบให้กับเมฟีโบเชตก็คืองานที่มีความสำคัญที่สุดในตอนจบ คุณผู้ฟังครับ การหยิบยื่นความช่วยเหลือเป็นงานที่ในแบบที่คุณและผมก็สามารถทำได้เป็นประจำทุกวัน